มาเด้อพี่น้องผิงไฟ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยหายากอยู่จังสิ
หนองว่าหนองว่า โอ้พอได้กินโดดแล้วพี่น้องเลยโอ้พี่น้อง เป็ดคักเป็ดเนี่ยพี่น้อง สุดยอดเลย สวัสดียามเช้าๆมื้อครับพี่น้อง กับอากาศหนาวเย็นมากเลย ลมแห้งเย็นเย็น ตอนนี้ ตีห้าครึ่งก็อยู่หกโมงแล้วบ่ไหว มาดังไฟผิงก่อน ลมเย็นครับลม นี่ลมแห้งครับมันโล่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าดีครับพี่น้องเอ้ย เหมือนอยู่บ้านเขาเลย คือทอดบ้านเนาะเห็นแบบนี้แล้วก็คือทอดบ้านนี่ดอก แต่ว่าเขาก็ต้องสู้ไปก่อนครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องเนาะ ก็ขอ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ทั้งใหม่ทั้งเก่านะพี่น้อง กดติดตามให้มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องขอบคุณ มากๆเลย ส่วนคลิปตกปลาผมก็ตกอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายครับ มันปลาบ่กินต่อเนื่องครับ ปลามันบ่นั่นคือเก่านะมันบ่ค่อยหลายคือเก่า ต้นโดนจะกินจักตัวนึงผมก็เลยบ่ค่อยอยากถ่าย เดี๋ยวตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศที่มาเช้ากันครับพี่น้อง ว่าจะมีอีหยังบ่ ยามมาเช้าจะมีไก่ขันบ่ จะมาไก่ขันยามมาเช้าเด้ จะได้ยินบ่เนี่ย บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวหุงข้าวกันพี่น้อง หุงข้าวไปกิน หนาวหนาวหนาว
เฮ้ยเนาะ
มาเด้อพี่น้องผิงไฟ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศนี่หายากอยู่จังสิ ใครอยากมาก็มาเลย ต้อนรับได้เป็นพันๆคนเลยครับที่นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบักท่านก็มี
มาคันกับนี้ดิ
อืม มีหอดบักทันบักทันสุกบ่มีหนอนจักตัว บรรยากาศนี้ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปถึง ท้องผาภูมิอยู่แค่นี้พอมี สิบสามองศาครับ
หลังว่าจะตัดหญ้าครับ ฉีกระต่ายเต็มเลย ผมมาโฟกัสนี่ ฉีกระต่ายเต็มเลยพี่น้องยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย น่าจะประมาณ วันหนึ่งเนี่ย ประมาณมือหนึ่งนี่แหละเต็มเลย เป็นกองเลย เวนโตมันเนาะ เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง ว่าจะอาบน้ำตะเวนอาบว่าไรพี่น้องต่อแกมาเพิ่งจะกลับไปเนี่ย ขับรถมาจากกรุงเทพ <laughs> ว่าจะเห็นเลยครับเขาครับพี่น้องนี่ เขาผมก็หุงไปแล้วหุงแต่มาเศร้ามันเหลืออยู่ นี่ อยู่ผู้เดียว ซ้ำนี่กับพ่อครับแล้วก็มีนี่ น่องงัวพี่น้อง ต้มน่องงัวแต่ว่านี่อันนี้ที่เก็บไว้ ที่เก็บไว้ครับเพราะว่าผมอุ่นๆไว้ พอดีคอกงัวมันนี่เอามาให้ครับ กระเจ้าเลี้ยงงัวนี่เอามาให้สองน่องเลยครับ ตักออกไว้ อืมน่องน้อยๆนึงพี่น้อง น่องงัวน่องงัว โอ้พอได้กินโดดแล้วพี่น้องเนี่ย บ่กล้าซื้อกินมันแพง <laughs> โลละเกือบสามร้อย อืม วนไว้ไปกินบ้านครับกินน้ำ ครอบครัวครับ ส่วนผมจะเฮ็ดกับข้าวอีกเมนูครับกินครับอยู่นี่อยู่ไรเนี่ย ตะไคร้ เนี่ยครับซ้ำนี่แหละ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดเรียบร้อยแล้วครับ แต่แกเพิ่งกลับอาบน้ำเพิ่งแล้วเฮ็ดกับข้าวกินครับวันนี้ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ มีผู้ใดอยู่แต่ว่าจะมี หลานคนหนึ่งมานอนเป็นหมู่อยู่ประมาณหาทุ่มสิมาป่ะนะ สี่ทุ่มหาทุ่มจักสิมามาบ่เนี่ย นี่ผมซื้อเนื้อมาครับนี่ ผมว่าจะผัดเนื้อครับพี่น้อง ผัดใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย มันแกงโพดปะ มีหน่อไม้ส้มครับแล้วผักพริกแกงผมก็ตำแล้วครับเนี่ย นี่ใบกะเพรากะเพราธรรมดากับกะเพราควายใบใหญ่เนี่ย น้ำปรุงน้ำปลาเก็บมาหมดครับ พร้อมครับพี่น้อง มาหั่นเนื้อครับบัดนี้ มืดจังว่าได้อพี่น้องเด้อ ว่าจะพัดบ่หลายหรอกครับพัดพอได้กินนี่แหละผู้เดียว เนื้อแซมแข็งมามันจากสีๆจังหน่อย ที่แรกหลานว่าสิมานอนประมาณสองทุ่มเอาไปมาว่าจะมาประมาณสี่ห้าทุ่ม วันนี้ผมก็อยู่ผู้เดียวด้วยบัดนี้ เพราะอยู่มีหมาอยู่ นี่เขาจะพัดใส่หม้อนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เอากระทะมา หม้อกับหม้อต้มน่องงัวดอก มันจะเป็นเปื้อนนิดหน่อย เดี๋ยวกับหมาเฮาอย่างดอก ยังวางเวียงอยู่พี่น้องเลย <laughs> อุ้ยขึ้นหลายจังเลยบ้านี้ โอ้ยของแท้ของแท้ แห้งปวดคิดหมอ เอาอย่างน้อไหม หอม มันมาสนใจ พักหน่อยๆนะครับพอได้กินเจ้าของนี่ละ ถามหลานละบ่มากินน้ำ มันจะไปธุระไป ไกลอยู่ กลับมาหอดประมาณสี่ห้าทุ่ม สูตรน้ำคุกคิก ปรุงรสครับ ดี น้ำตาลจักน้อยนึงพี่น้อง ครับตรงนี้น้ำตาลครับ ผงนัวใส่ไป โอ้หอมเลยพี่น้องเลย แต่แซ่บครับ สูตรคุกคิก ปลากระใส่ใส่ถุงมาโอ้เค็มจังเนาะโอ้จุกเลย โอ้เป็นวัดระบาดนะ โอ้สิบพันบาทพี่น้องเลย อืม บอกเค็มพี่น้องพอดีพอดีเลย อืมพอดี อืมตามด้วยใบกะเพรา ง่ายๆนะดูเดียว หอมกับกะเพราควาย หอมหอมพี่น้องเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แบบน้ำคุกคิกเนาะ แห้งๆหลายกับบ่นั่นดอกพี่น้องผมชอบน้ำน้ำจักหน่อย โอเค มาเลยครับพี่น้องครับผม กินข้าวกันครับง่ายๆครับราดเอาเลยครับ ตักราดเลยง่ายๆเลย หอม หอมใบกะเพราไอ้กะเพราไงกะเพราไว้นะหอมครับ มืดสนัดเนอะ <laughs> แต่ไฟผมตัวนี้กับกองไฟ ตอนนี้จะทุ่มหรือเปล่าเนี่ย จะทุ่มแล้วเนี่ย ทุ่ม สิบเก้าสี่สิบสี่ครับกลับหมอเด้อ มาครับ กินข้าวเราจะนอนพักผ่อนครับ โอ้เปียก สะใจพี่น้อง เรื่องไงครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดเนี่ยพี่น้อง สุดยอดเลย เนี่ยยังเหลืออยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะห่อครับ พอดีผมเก็บถุงห่อมาน้ำเนี่ย เอาไว้กินมารุ้นครับ เนี่ย เขาก็เหลืออยู่ เผ็ดเผ็ด จะมันกะเพราหรือมันพริกมั้เนี่ย โอ้เสียบครับพี่น้องนี่แหละเมนูผมหมักเมนูโปรดผมพี่น้อง เมนูโปรดของครอบครัว จะห่อไว้พี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็กินข้าวอิ่มแล้วครับ เผ็ดจัดจานเลยเผ็ดเผ็ดสุดๆเลย <laughs> ก็ติดเตาไว้คือเก่าแล้วครับเอาไว้ให้ลูกน้องเพิ่นนอนเป็นหมู่ ก็มื้อนี้ก็ เป็นคลิป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคน ที่เข้ามากด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง ก็ไปได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าอายุก็ค่อนข้างหลายแล้วก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ละ บ่จูพระเจ้าดอกตกปลาก็บ่ได้คือเก่าเพราะว่ามันปลามันบ่ค่อยมีคือเก่า ปลาคำว่าปลานี่ทะเลนี่มันบางทีน้ำเสียมันก็บ่กินสินะ บ่ค่อยกินเบ็ดครับบ่ค่อยได้ตัวปานใด ถึงว่าก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์ให้พี่น้องเด้อ ขอบคุณจังยิ่งเลยครับ ก็คืนนี้ก็ขอให้ลูกนอนหลับฝันดี ก็ น่าจะคิดอยู่ดอกแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกครับบ่เป็นหยังดอก น่าจะนอนได้อยู่ดอกพี่น้อง ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สาธุขอให้ลูกหลานลูกหลานนอนหลับฝันดีเด้อสาธุ คนต่างถิ่นมาจังซี่ล่ะครับก็มีความคิดเนี่ยผู้เดียวพอ อยู่ในหุบเขา โอเคครับ บาย